เรื่องย่อละครเรื่องข้ามากับพระตอนจบออกอากาศวันที่ สิบหก เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี
มาถึงตอนอวสานกันแล้วนะครับสำหรับละครเรื่องข้ามากับพระโดยละครเรื่องข้ามากับพระประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีวันที่สิบหกเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นำเสนอให้ได้รับชมเป็นตอนที่สิบหกตอนอวสานโดยเนื้อหาของละครเป็นเรื่องราวของศักดิ์ประกาศิตนำแสดงโดยบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์นักเลงพเนจรแต่มีชั้นเชิงในการต่อสู้เหนือกว่าใครแท้จริงแล้วเขาคือตำรวจที่ได้รับมอบหมายให้ปลอมตัวมาสืบเรื่องเสือไพรและการคอร์รัปชันของเกริกนักการเมืองผู้อยู่เบื้องหลังอิทธิพลเถื่อน
ชีวิตพเนจรของศักดิ์ถึงจุดหักเหเมื่อมาพบกับหลวงพ่อเสือด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าหลวงพ่อมีอาคมจึงออกติดตามเพื่อหวังวิชาระหว่างทางได้พบกับแก้วตาลูกสาวเสี่ยกิจผู้มีอิทธิพลจากเงินที่ได้จากธุรกิจมืดและการค้าไม้เถื่อนด้วยการสนับสนุนของสสเกริกภารกิจปราบปรามคนชั่วเริ่มขึ้นคนในวังเย็นหันมาให้ความเคารพและศรัทธาหลวงพ่อเสือส่วนหลวงพ่อเสือก็รู้ว่าศักดิ์นั้นไม่ธรรมดาเรื่องราวในอดีตค่อยๆเผยออกมารวมทั้งความลับในอดีตของหลวงพ่อเสือกับเสือไพรและชาติกำเนิดของศักดิ์เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรต้องติดตามชม
ขอบพระคุณแหล่งข้อมูล ช่อง เจ็ด เอช ดี และละคร ดอทกูทิว